ลูกเลี้ยงถูกพ่อเลี้ยงข่มขืน สวัสดีครับจ่าคิงขออนุญาตผู้เสียหายสัมภาษณ์ด้านหน้าได้ไหมครับ ได้ครับมาเชิญข้างบนเลยครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับ
ครับ
สูญเสียคุณพ่อ
โอ้ขอบคุณมากเลย
แต่ยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอีก
พี่ ครับเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไป
ครับ
ไปปากช่องครับพี่ เดี๋ยวจะ ยืนด้านข้างพี่
ไทย PBS ครับไทย PBS รักค้าตลอดครับ ข่าวสองนะครับครับ ร้อยแล้วบอกครับไทย PBS ครับ จริงมาทำอะไรครับวันนี้
ครับอย่างนี้ฮะ ขอเรียนพี่นักข่าวทุกท่านนะน้องก็ยังเรียนหนังสืออยู่ฮะพูดได้เลยว่าอยู่ในกรุงเทพมหานคร โรงเรียนดังครับ ก็น้องอายุประมาณ 13 ถึง 14 ฮะผมใช้คำว่าพ่อเลี้ยงโหด มีปืนติดตัว แล้วก็พูดง่ายๆพูดได้เลยว่ามีการอนาจารและข่มขืนน้องครับ นะและตอนนี้เนี่ยข้อสำคัญเนี่ย ยังลอยนวลอยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ญาติทางแม่นี่เขาเล่าให้ฟังตอนนี้กลัวขยับไม่ได้เลยฮะ น้องก็กลัวฮะเมื่อวานซืนหรือเมื่อวานก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ครับ ก็มาเที่ยวนี้ก็จะเรียกร้องขอความเป็นธรรมครับที่กองปราบฮะให้เร่งรัดดำเนินคดีจับกุมเดี๋ยวผมจะให้แม่น้องนี้เล่าให้ฟังฮะ เจ็บไปทั้งตัวเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ
พูดดังๆเลยฮะ
ก็เรื่องเนี้ยจะเกิดตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 นะคะ ก็ประมาณ 10 โมง คือพ่อเลี้ยงน้องอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วก็จะมีน้องอีก2คน ซึ่งอยู่ในห้องแล้วก็น้องหลับคุณพ่อเลี้ยงก็เหมือนกับไปทำอนาจารมีการสอดใส่แล้วก็หลังจากสอดใส่แล้วอ่ะก็จะมีใช้นิ้วอีก ก็คือตั้งแต่ 10 โมงจนถึงเกือบ 5 โมงอะค่ะ พอหลังจากนั้นคือน้องทนอาการเจ็บไม่ไหว น้องก็เลยแบบเหมือนกับสะดุ้งแล้วก็ผลักตัวเขาออกไปอะค่ะ แล้วเขาก็เลยทำเป็นเนียนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ไปนั่งทำกับข้าวต่อ จนคุณแม่เลิกงานมาน้องก็เลยได้แจ้งแม่ เราก็เลยได้เข้าแจ้งความ กับทางสน.บางเขน เพื่อให้ดำเนินการจับพ่อเลี้ยง ทีนี้ก็คือตอนนี้ที่เรามาเนี่ยเราอยากให้ได้จับพ่อเลี้ยงให้ได้ไวที่สุดเนื่องจากว่าเขายังป้วนเปี้ยนอยู่ทาง แถวนั้นแล้วก็ยังมีการเมื่อวานได้เข้าไปเอาของไปเอารถก็ยังมีการพกอาวุธไปเนื่องจากว่าชาวบ้านแถวนั้นอะ เห็นเขาอาศัยเขาเหมือนอยู่ที่นี่มานานก็จะรู้นะเวลาของคนที่ไม่อยู่แถวนั้นเนาะ
อาวุธนี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นปืนสีดำอันเล็กอะค่ะที่เขาจะพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ตัวพ่อเลี้ยงเองเนี่ยก็จะมีการเสพยาเสพติดด้วยเรากลัวความไม่ปลอดภัยของครอบครัวซึ่งยังมีน้องเล็กอีก2 คนแล้วก็มีตัวน้องเอง เราก็เลยอยากให้จับ ให้ได้วันนี้พรุ่งนี้ให้ได้เร็วที่สุดอะค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องและครอบครัวค่ะ
คดีเนี่ยมันอยู่ที่สน.อะไร
สน.บางเขนค่ะ
แล้วทางตำรวจเขาดำเนินการยังไงถึงไหนละ
คือตอนนี้ทางตำรวจคือแจ้งว่ารอผลตรวจจากทางโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งเราคิดว่ามันช้าไปอะค่ะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องเขาอาจจะเอาปืนมายิงน้องและครอบครัวก็ได้ เพราะเขามีอาวุธติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ตัวเขาไปไหนพ่อเลี้ยง
ตอนนี้เขาหลบอยู่ กับญาติของเขาในซอย52ค่ะ
ย่านสะพานใหม่อะ
ค่ะ
ไปเดียวก็จากคีก็ดิ
ใช่
ครับ
ให้จากคีจัดการอ่ะ
ก็ผมมาพึ่งพี่นักข่าวกองปราบอะครับดำเนินคดีตามกฎหมายครับ พูดต่อเลยฮะ เหตุเกิด
เหตุเกิดเมื่อวันที่19ประมาณ10 โมงค่ะ ใช่ค่ะ19ที่ผ่านมา น้องแจ้งว่าเป็นการกระทำครั้งแรกค่ะคือก่อนหน้านี้เขาอยู่ด้วยกันมาอาจจะมีการเคยอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2แต่เขาไม่เคยเขาเพิ่งมากระทำเมื่อวันที่19นี้อาจจะเป็นเราไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเสพยาเสพติดด้วยไหมก็เลยทำให้เกิดอาการแบบนี้เกิดขึ้นมา อะไรนะคะ
ดื่มเหล้าไหมครับ
ดื่มเหล้าไหมดื่มเหล้าไหมลูก ไม่ดื่มเหล้าค่ะแต่ว่า
บ้านที่เกิดเหตุนี่เป็นบ้านใคร
ตัวที่บ้านที่เกิดเหตุจะเป็นคอนโดเช่าค่ะ
เช่าอยู่มีใครอยู่กันบ้าง
ก็จะมีตัวน้องแล้วก็น้องเล็กอีก2 คนแล้วก็จะตัวคุณแม่แล้วก็ตัวพ่อเลี้ยงอะค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้หญิงน้องเล็กเนี่ยอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุ8 ขวบค่ะแล้วก็มีน้องชายอายุ10
ครับ
ขวบ
คุณแม่ของน้องกับพ่อเลี้ยงเนี่ยไปอยู่กินกันนานหรือยังคบกันนาน
ก็ประมาณ1 ปีค่ะ
ส่วนพ่อแท้ๆของน้องไม่ทราบไปทางไหน
อยู่ต่างจังหวัดค่ะ
เลิกคุณแม่
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาอยู่กินกับคุณแม่เนี่ยเขาเคยมีพฤติการอะไรแบบนี้ก่อน
จากที่ทราบมาจากคำบอกกล่าวนะคะก็จะมีเคยติดคุกมาด้วยอาวุธปืนแต่เรื่องอื่นๆไม่มั่นใจว่ามีคดีอะไรบ้างแล้วก็เพิ่งออกจากคุกมาสักพักหนึ่ง 1-2 เดือนแล้วมาคบกับคุณแม่แล้วก็อยู่กินด้วยกันมา แม่ของน้อง
แม่ของเด็กฮะนี่ญาติ
ทราบค่ะ
สิ่งที่เรา ยังติดใจคาใจกับทางท้องที่ ที่เขาเริ่มดำเนินการเนี่ยเราติดใจเรื่องอะไร
คือตอนนี้
เรื่องมากองปราบ
ที่ติดใจก็คือ เราอยากให้ เขาได้จับคนร้ายเร็วๆเนื่องจากว่าวันนั้นที่เราแจ้งไปใช่ไหมคะทางคุณตำรวจก็แจ้งว่ารอหมายจับถึงจะจับเขาได้ซึ่งเราไม่สามารถรอได้เพราะว่าตอนนี้น้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะความกลัวเวลานอนกลางคืนน้องก็ไม่ได้นอน
ผวาผวา
น้องผวาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันเป็นภาพจำอะค่ะน้องคิด
นี่น้องยังอาศัยอยู่ห้องเดิมเหมือนกัน
ตลอดเวลา ใช่ค่ะ
แม่กับน้องสองคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เกรงความไม่ปลอดภัยเพราะพ่อเขาเลยจะกลับมาย้อนกลับมา
ใช่คือเขาก็มีย้อนกลับมาเมื่อวานนะคะเมื่อวานตอนประมาณ
เมื่อไหร่ครับออกมาเมื่อวาน
11 โมงหรือเที่ยงอะค่ะที่เขามาเอามอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังมีแบบว่ายังมีป้วนเปี้ยนอยู่แถวในซอยอยู่อะค่ะคือเขายังไม่ได้ไปไหน ซึ่งน้องก็ไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตด้านนอกได้
จะให้น้องพูดอะไรหน่อยไหมฮะ
ไม่พูดไม่พูดเยาวชนห้ามพูด
ไม่พูดนะ โอเค
ไม่ต้องเปิดเผย
อ่ะพูดต่อ
อะไรทั้งสิ้น จากนี้
ไม่เดี๋ยวน้องเขาขอพูดหน่อยครับ
มีใครล่ะมีใคร เชิญเข้าอยู่ตรงกลางเนี่ยมายืน
ตรงกลางเลยฮะ อ่ะชื่อเชิญเลยครับดามมาอยู่ข้างพี่ขิมดาข้างอ่ะพูดเลยฮะ
ก็คือ ใน
เป็นใคร
เป็นญาติเขาอีกคนหนึ่งครับ
เป็นญาติเขาครับ
เป็นญาติกับน้อง
ครับ
ใช่ครับ ก็คือวันนั้นน่ะ
พูดเลยฮะ
ที่ มันจะมีช่วงวัยรุ่นที่ว่ามาช่วยกันจับ และตำรวจมานะฮะตำรวจบอกเขาก็คือทางพวกนั้นน่ะเขาก็คืออยากให้จับไปแต่ทางตำรวจเขาบอกว่ายังจับไม่ได้ ไม่มีหมายจับ แต่ผมคิดว่าในเวลานั้นน่ะ มันเป็นเหตุซึ่งหน้าทำไมตำรวจถึงจับไม่ได้ ในเมื่อมีคนแจ้ง และมีผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ
คิดจะเดินว่ามันเป็นเหตุซึ่งหน้าแล้วตำรวจ สายตรวจใช่ไหมที่ไปอ่ะ
ใช่ครับ เขาได้พาน้องไปที่สน.เพียงคนเดียว แต่ไม่ได้จับผู้ต้องหาไป
น้องผู้เสียหาย
ใช่ครับ
ไปมอบให้ร้อยเวร
ใช่ครับ
พนักงานสอบสวน
ใช่ครับ
ขั้นตอนของตำรวจ
แล้วเล่าพฤติกรรมคนนี้ว่าไงมียังไงที่
มีอะไรอีกไหม
พฤติกรรมคนนี้คือเขาจะเป็นคนที่แบบ
ชาวบ้านเขาว่า
พกปืนตลอดเวลา ในเมื่อวาน ในคำบอกเล่าของชาวบ้านที่เขาเห็นนะครับ คือเขาบอกว่าเขาเมารถแต่และเขาก็พกปืนมาด้วย
พ่อเลี้ยงทำงานแหละ
ผมไม่รู้ครับ
เขาทำงานเป็นรปภค่ะ แต่ว่าโดนไล่ออกแล้ว ด้วยความที่ว่ามีพฤติกรรมที่แบบค่อนข้างรุนแรงเสพยาแล้วก็มีอาวุธ
มาด้านนี้เอามายืนต่อครับ พูดเลยครับพูดเลย
ก็คือพ่อเลี้ยงก็จะทำเป็นรปภนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็โดนไล่ออกแล้วด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบมีอารมณ์รุนแรงแล้วก็มีการเสพยาเสพติด แล้วก็จะมีอาวุธคืออาวุธนี่จะค่อนข้างที่จะพกตัวอยู่ตลอดเวลา
ไปสอบถามนะครับสอบสวนเจ้าของคดีล่าสุดเมื่อไหร่
สอบ
ตามคดีไป
ติดตามคือติดตามคดีล่าสุดคือตอนนี้ จาก วันที่19ใช่ไหมคะแล้วก็ยังไม่ได้ติดตามเนื่องจากว่าเรารอไปทางโรงพยาบาลเพราะคุณหมอนัด แต่ตอนนี้เมื่อวานเราไปทางโรงพยาบาล
ไม่ผลตรวจเนี่ยท่านตกลงตำรวจให้เราไปเอามาหรือว่าตำรวจไปเอาเอง
ทางโรงพยาบาลจะให้ตำรวจค่ะ ก็คือผลจะออก 7-8 วันนะคะแต่ตอนนี้ผลยังไม่ออก
อยู่ระหว่างขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับ นะ
ค่ะ
อาจารย์คิงสรุปมา
ครับอย่างนี้คดีเนี่ยผมเข้าใจฮะ ตามกฎหมายของเจ้าที่ตำรวจนะแต่ตอนนี้ครอบครัวน้องเนี่ยเขาก็หวาดกลัวนะเป็นของธรรมดาฮะก็เรารอทางกฎหมายคือทางแพทย์แต่น้องเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนเลยอายุ 12 ถึง 13 ก็ไม่กล้าออกจากบ้านญาติพี่น้องก็กลัวเพราะว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยพกปืนติดตัวฮะแล้วอย่างน้องเนี่ยยังมี ผู้หญิงอ่ะน้องสาวเนี่ยที่อยู่บ้านเดียวกันอ่ะอายุ8 ขวบครับก็เกงฮะแล้วเมื่อวานเนี่ย ก็ยังป้วนเปี้ยนมาที่บ้านน้องครับก็ยังพกปืนนะที่ชาวบ้านเห็นนะก็ผมก็อาจจะฝากถึงเจ้าที่กองปราบครับแล้วก็ฝากไปถึงผู้กำกับสน.บางเขนแล้วก็ฝ่ายสืบให้เร่งรัด จับดำเนินคดีโดยเร็วนะเพราะว่าตอนเนี้ยทางบ้านเขาก็หวาดระแวงหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาน้องเข้าพบพนักงานสอบสวนคลองหนึ่งก็หาแนวทางช่วยเหลือน้องต่อไปครับ
ตกลงน้อง12 13
ประมาณอายุประมาณเนี้ยเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเนี้ยเท่าไหร่แน่ๆ
อายุ 14ค่ะ
14ครับ14ครับ ครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวพบพนักงานสอบสวนนะ
แล้ว ไอ้คอนโดที่เช่าเนี่ยใครเป็นคนเช่า
คุณแม่ค่ะ
แม่เป็นคนเช่านะ
ใช่ค่ะ
ครับมีถามอะไรไหมฮะ ถามได้เลยฮะบ้านอยู่ตอกไหนซอยไหนเผื่อพี่ๆนักข่าวจะไป
พ่อเลี้ยงชื่ออะไรพ่อเลี้ยงชื่ออะไรพ่อเลี้ยง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเลี้ยงชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
พ่อเลี้ยงชื่อเล่นชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้
ชื่อเล่น
ทศ ชื่อเล่นชื่อทศค่ะ
มีไหมไม่มีนะ
มีอะไรถามไหมครับ
มีก็เชิญพบหน้าสอบสวนเลยป่ะ แล้วทางกองปราบก็จะช่วยเหลือ
มีไหมฮะถามไหม นอกรอบอ่ะ ถามครับ
ใช่ไหม
ไปเก็บบนโต๊ะก่อน
ทราบอายุน้องไหมพอจะไม่
ครับครับ
14 ปีค่ะ
เบอร์หน้าน้องด้วยครับ
ชื่อจริงนะสมมติจริงไม่ต้องไปให้
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรหมายถึงว่า
ชื่อ
เป็นญาติแม่เด็ก
ชื่อพี่ใช่ไหมคะชื่อขอเป็นชื่อไม่
ได้
เป็นไม่ออกนามครับ
ชื่อไม่ออกนามชื่อเล่นชื่อเล่น
ใช่ค่ะไม่ออกนาม
ชื่อเล่น
ดาวค่ะ
ดาวอายุกี่ปี
35ค่ะเป็นญาติน้องค่ะ เป็นน้าค่ะ
เป็นน้า ครับทั้งคู่เลยฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นน้าสาว
บ้านของแม่เขาที่ลง
ชื่อ
ไลน์
แม่อยู่ไหนแม่ผู้ชายถูกข่มขืนอยู่ที่ไหนนะ
แม่
คือตอนนี้แม่ผู้ชายก็เช่าบ้านอยู่ที่
เป็นอะไร
ซอยพหลโยธิน52นะคะแต่ว่า
ถามเขา
แยกเซเว่นตรงโค้งอะแยกอะไรนะคะ ไวสยามอะค่ะ
อ๋ออยู่ไว้สิ อ๋ออยู่ไว้ครับ
ก็ เหมือนอาจจะเช็คมาแต่ว่าไม่ได้ประกาศยังไม่มา ไม่ถึงเวลายื่นเลย อยู่